สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ ไทยโพสต์พาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าโบณัฐฐาตั้งคำถามเพื่อไทย จะอยู่กับการสร้างสังคมแบบก้าวไกลจริงหรือไม่ เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ คุณณัฐฐามหัทธนาหรือว่าโบได้โพสต์ข้อความลงบน เฟซบุ๊ก นะครับ บอกว่าอย่างนี้ครับ ไม่ใช่แค่เรื่องประธานสภาที่ควรจะเป็นปัจจัยในการตัดสินใจร่วมรัฐบาลของพรรคเพื่อไทย แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยคือพรรคเพื่อไทยต้องกลับมาตั้งหลักคิดอย่างจริงๆจังๆว่าเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองที่ต้องการร่วมสร้างสังคมในแบบของพรรคก้าวไกลจริงๆหรือไม่ สังคมที่เห็นการหมิ่นประมาทเป็นเรื่องเบาๆจนเสนอให้เอาออกจากประมวลกฎหมายอาญา สังคมที่มีพฤติกรรมละเมิดและการเคลื่อนไหวรุนแรงสารพัดถูกส่งเสริมให้ท้ายกัน แม้แต่กลุ่มที่ชูแนวคิดอนาธิปไตยก็ได้รับการสนับสนุน สังคมที่ระบบเศรษฐกิจจะถูกทำให้เสียสมดุลด้วยแนวคิดอคติต่อทุนนิยมเสรี คุณต้องการอย่างนั้นแหละครับ ต้องการสนับสนุนให้พรรคการเมืองที่คนในพรรคมีพฤติกรรมจาบจ้วงล่วงเกินอย่างเปิดเผยมากที่สุดได้เป็นผู้นำพาประเทศต่อไปหรือไม่ล่ะครับ คุณณัฐฐาถามอย่างนี้นะครับว่าถ้าคำตอบคือใช่เนี่ย เราก็จะเคารพในการตัดสินใจนั้น แต่ถ้าคำตอบคือไม่ใช่คุณคิดใหม่ได้ยืนตามอุดมการณ์ของตัวเองคนส่วนใหญ่ในสังคมคนที่ไม่ได้เลือกพรรคก้าวไกลกำลังวางความหวังของเขาเอาไว้กับพรรคเพื่อไทยนะคะ